แกจะไปจิบ
ทำไงอ่ะ ร่วมกิจกรรมก่อกองไฟกันตรงนู้นนะคะ
พายซับด้วยอ่ะ ช่วงรายการแวรุงแคมปิ้ง โอเค สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่งานแคมป์นะ เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศ นี่บรรยากาศนะฮะ มันจะเป็นงานzero waste camping นะฮะ ครั้งที่ 5 ละ อันนี้เขาก็จะมาจัดที่ปาตาปุโรงนะครับ ปาตาแปลว่าหาด ปุโรงแปลว่ากะลานะครับ อยู่ที่กรงปินังจังหวัดยะลา คือที่นี่ก็มีวิวแบบนี้ทุกคนคือสวยมาก นี่ก็เป็นแบบเป็นคลองนะฮะแม่น้ำแล้วก็เมื่อคืนเราก็นั่งเรือมานะตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดแคมปิ้งต่างๆ
ปอจิ ปอจิที่ไหนไม่รู้ก็ไม่ตื่นอีกป่านนี้เลิกตื่นสายมาก
ว่าตื่นโอ้ตื่นสายเนี่ยอะไรเนี่ย
ตื่น
<laughs> ดินทาแบบระยะเผาขนอะ โห เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวดีกว่า
กำลังทำมัน
สั่งน้ำได้ไหม
มันเลยหอม เสน่ห์ของแคมปิ้งก็คือการมาทำอาหารนะคะ
แกจะไปจิบเผาเหรอ
ทำไงอ่ะ
เกิน
ทำไงอ่ะไม่ไฟขึ้นอ่ะ เสน่ห์ของแคมปิ้งก็คือการมาทำอาหาร
ไปจิบ
ไงอ่ะไม่ไฟขึ้นอ่ะไม่หมดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มดูดีแล้วนะคะ จากเมื่อกี้
นอกจากมันบดแล้วก็ทำเฟรนช์ฟรายนะฮะ เป็นผู้ชายทำกับข้าวเป็นนะฮะ เป็นผู้ชายทำกับข้าวเป็นนะฮะ ตัดฉากที่แบบบอกว่าไม่เป็น
ไม่เป็นออก นี่ของเรานะคะ เป็นไข่กระทะ
Burn cheese
เวนชีสเหรอทำยังไงแบ
นี่ ก็คือต้องถืออย่างนี้เหรอ แต่ว่าดูหน้าตานะดูนะดูหน้าตามานะ
หนึ่งสอง
ปามปามอา
เราจะไม่ดูถึงกระบวนการทำ
ชีสเออ หน้าตาดีเนี่ย
โอ้ซุ้มนี้ยังกินไม่เลิกเหรอ ไม่คือไม่ได้ ยังไม่ได้กินครับ
และนี่นะคะก็เป็นวิธีที่เราไปเกาะนะคะ ไปยังเกาะข้างหน้าเราตรงโน้น จะสาธิตวิธีไปเกาะให้ดู
นี่ <laughs> คือต้องแบบนั่งเรือ
ใช่
เท่านั้นนะฮะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะที่เขายังไม่เปิดเลย
นี่เราเป็นกลุ่มแรกที่
ที่มา
ได้มา อยู่บนเกาะแห่งนี้ที่เป็นแคมปิ้งนะ
ใช่ นี่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นั่งเรือมา นี่นะคะก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ
มีหลายแนวมากกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆผ้ามัดย้อม
สมุดทำมือ
สมุดทำมือแล้วก็
ทำรองเท้า
มีคนทำนั่นรองเท้าด้วยนะ
ทะเลจรซีเดียวกับแกเลยนี่นะคะก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้า ไอ้นี้นะคะเขาก็ทำรองเท้านะคะเป็นรองเท้าหนึ่งเดียวในโลกนะคะเขาเรียกขยะเนาะก็เอามาทำเป็นรองเท้านะคะเป็นการรีไซเคิลนะคะอันนี้ก็คือรองเท้าที่
เก็บมาจากทะเล
เก็บมาจากทะเล อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทะเลจรนะคะแล้วน้องๆก็มาทำเวิร์กช็อปกันนะคะไอ้นี้นะคะก็จะเป็นอันที่เสร็จแล้วนะคะนี่
นี่
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่กิจกรรมที่นี่คือเยอะมากๆแล้วก็แบบมี
สวยกันเลยทีเดียว
activity สำหรับทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ ก็ดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคมป์ที่ดีมากนี่นะคะก็จะเป็นป้ายนะคะชื่ออะไร
ปาตาปุโรง
ไอ้นี้นะคะก็เป็น direction นะคะก็จะมีท่าเรือบอกห้องน้ำรอบกองไฟเวิร์กช็อปจุดทิ้งขยะนะคะ
คือเขาจัดการดีนะ
จุดหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะคือเรื่องของขยะนั่นเองเขาก็จะมีจุดคัดแยกขยะหรือว่าจุดทิ้งขยะ
ดีมากอ่ะ
ไอ้นี้นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นกีฬาทรงตัวนะคะ slackline เฮ้ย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 เริ่มได้แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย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 ได้ว่ะ
ค่อยไป
เดี๋ยวเราต้องลองมั่ง รู้สึก
จานโคตรเก่งอ่ะนี่นักกายกรรมหรือเปล่าคะเนี่ยเฮ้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 ย
ขับไปเสียสมาธิ
เฮ้ยขาเดียว
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
นี่บ้านตั้ม แล้วก็บางคนก็ไปนอนที่เปลเป็นเปลนี่นั่นนู่น
คือจะบอกว่าเต็นท์เราอ่ะไม่ได้กางแบบนานมากตกใจเมื่อกี้ทุกคน
เอานี่ไปเล่นน้ำ ใช่เอาไปเล่นน้ำ
คือสงสารน้องอยู่แต่ในกรง
<laughs> น้อง แมงป่อง
แขวนเขาทำไมลูก พ่อน้องเขาดูอยู่นี่
พ่อ
เจ้าของนี่พ่อ
<laughs> เจ้าของ
คือแบบคึกคักมาก
คนเยอะมากๆเลย
คือที่เนี่ยเป็นชายหาด น้ำจืด
เฮ้เล่นใหญ่มากเธอ มาเล่นด้วยสนุกมากว้าว
คือทุกคนมีแบบพายซับด้วยนะน้ำใสมาก
อะไรอ่ะเรือแพ้เรือแพ้
<laughs>
Believe me, I tried to comprehend it. A whirlwind never ended. Lustfully transcending all I know. Believe me, I tried to understand it. A wanderlust unplanned, yeah. Easily surpassing all I know. You can take my word for it. I've never felt colder.
เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ คือแบบชิลมาก
I'm not afraid of closure. Sweet euphoria.
จะมีคนมาเพิ่มนะ โรงงานครับ
โอ้โห ขยันที่สุดเลยคนนี้นะคะ
แน่นอนครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ทาดา เดี๋ยวมาเจอกันตอนอาหารค่ำช่วงดินเนอร์นะคะ
ปิ้งย่างเนื้อชาบูปลากับลูกชิ้น
วันนี้นะคะที่เราจะทำนะคะก็เป็นเนื้อย่างนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสไลด์ย่างนะคะ แล้วก็จะมีชาบูค่ะ จะกินเนื้อนะคะแล้วก็ใส่ชีสด้วย
จะไปว่ายน้ำ
กินดีกว่าอยู่บ้านอีกบอกเลยนะคะพี่นันทนาการ <laughs> จากแบบวี
มันต้องจับตะเกียงด้วย
ไม่
แต่เกียร์
ดูสภาพ
สงสารน่ะ เราก็ไปขอโค้กจากเต็นท์อื่นมานะคะ เขาก็ให้มานะคะ
ดูคลิปเป็นมิตรมากเลย
ทำไม
ไม่ใช่มิตรภาพนะมิจฉาชีพมิจฉาชีพ <laughs> ไปปล้นเขา
เดี๋ยวเรานะคะไปร่วมกิจกรรมก่อกองไฟกันตรงนู้นนะคะ
ไปเลยจ้า
ไปจ้า
แล้ววันนั้นล่องแก่งมาน้องๆชวนล่องแก่งล่องแก่งเสร็จปุ๊บ มาจอดที่นี่กินข้าวโพดที่นี่
มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟังในคืนนี้นะครับ ฉันชอบดวงตาคู่นั้นเหลือเกิน ฉันชอบรอยยิ้ม ชอบวันและคืนนี้จัง ฉันมีความหมาย งดงามในความทรงจำ ฉันชอบเวลาที่ได้พบกัน
เราจะไปดูเขาเล่นกระบองเพชร
กระบองไฟ
โอ้โห ภาพ
แบบว่า แบบว่า วงการบันเทิง
วงการบันเทิงอะนะ
เย้
เป็นการควงกระบองไฟที่สำคัญเนี่ยเป็นเยาวชนในชุมชนที่นี่ด้วยนะคะ ที่เขาแบบมีการไปร่ำเรียนมานะคะ แล้วก็เขามาโชว์ให้พวกเราในคืนนี้แม่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อดีครับ
แบดีไปร่ำเรียนมานานหรือยังคะเนี่ย
5-6 ปีแล้วแหละ
5-6 ปีแล้วคือนางเล่นเก่งมาก
ปกติเราจะอยู่แถวกระบี่ทำงานที่กระบี่แล้วก็ฝึกที่กระบี่เลย
ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 093
783
783
4435
4435 แบดดีนะคะ ไปควงไฟถึงที่ถึงบ้านคุณเลยนะคะ ก็ส่วนเรื่องราคาก็ไปติดต่อกันเองนะคะไม่ได้ค่านายหน้านะทุกคน
ก็อีกวันหนึ่งนะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่หนาวแล้วก็อากาศดีมากคือดู tarp ดิ แบบน้ำค้างอ่ะ นี่ ติดน้ำค้างหมดเลย คือทุกเต็นท์เนี่ยติดน้ำค้าง อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรครับพี่ออฟ
เป็นกิจกรรมที่เราจะทุกครั้งที่เรามาแคมป์เนี่ยเราก็จะมาเก็บขยะในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็มาชั่งกิโลว่าเราจะได้เท่าไหร่ในการเก็บครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะไม่รวมกับขยะที่เรานำมานะ
คือเราอยากสื่อสารเรื่องราวของการ camping แบบธรรมชาติรักเนาะ camping มันบูมอ่ะคนไป camping เสร็จปุ๊บมันมีขยะเกิดขึ้นเยอะมาก เราอยากให้เหมือนกับร่องรอยของมนุษย์ที่ทิ้งไว้อ่ะไม่ทำลายธรรมชาติไม่มีขยะเกิดขึ้น เราก็เลยลองมาทดลองดูซิว่าการ camping แบบธรรมชาติรักอ่ะก็คือการ zero waste camping เนาะปราศจากขยะเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมมันทำได้แค่ไหนเรามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 และเป็นการทดลองครั้งที่ 5 ของเรา ก็มาจัดที่บ้านปุโรง อย่างที่ 2 ก็คือเราอยากให้ที่ทำที่เนี่ยให้ทุกคนรู้จัก จริงๆกรงปีนังหลายคนก็อาจจะกลัวๆอยู่ เราอยากชวนมาเที่ยวบ้านน้องๆเราอยากให้มารู้จักกับน้องๆ อันสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเราจะมีทีมอาสาสมัครเนาะที่เข้ามาช่วยงานกับเรา มันเหมือนตรงนี้เนี่ยเป็นสนามสำหรับให้น้องๆเนี่ยประลองมือ ในการฝึกทำงานอ่ะ
จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะมาค่ะ <laughs> แล้วทีเนี้ยมาส่งของให้เพื่อนแล้วพอมาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เล่นๆแล้วอ่ะคือแบบรู้สึกประทับใจในหลายอย่างที่อย่างเช่นกิจกรรมเมื่อคืนนะคะตรง
รอบกองไฟ
ใช่ค่ะก็จะได้รู้เรื่องของการเก็บขยะการแยกประเภทขยะอะไรอย่างงี้ด้วย
ที่จริงก็คือครั้งนี้คือน่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบได้มา camping แบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็แบบ prop ทุกๆอย่างนี่ก็คือเป็นของเพื่อนหมดเลยไฟอลังการทุกอย่างใช่แต่พวกเราก็คือใช่ ใช่เพื่ออาศัย
สิ่งที่เราเอามาแล้วเราเอากลับแล้วเราก็ช่วยกันเก็บด้วยอะไรเงี้ยคนละนิดอ่ะการท่องเที่ยวหรือว่าการแคมป์จิตสำนึกของคนอะไรเงี้ยยั่งยืนแล้วก็
เป็นนิสัย
ติดตัวไปติดเป็นนิสัยใช่
พึ่งพาอาศัยนะคะ เต็นท์ ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นพี่สาวนะคะ จากททท.นราธิวาสนะคะ แล้วก็ผอ.นก
นี่
ไข่ดาวค่ะ แล้วก็มีขนมเข่งทอดทำเสร็จไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไข่ดาวแจกน้อง
นี่
แล้วก็มีนั้นไหมข้าวต้มข้าวต้ม
ๆข้าวต้มค่ะกำลัง
ข้าวต้ม
สไตล์การท่องเที่ยวของเราเป็นสไตล์แคมป์อยู่แล้วกับที่บ้านเราก็ชอบกางเต็นท์เราชอบพูดคุยกัน แต่ว่าถือว่าเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมแคมป์กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วมาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นแคมป์ที่น่าสนใจด้วยคอนเซปต์ของงานมันเป็นการ รักสิ่งแวดล้อม Zero Waste Camping ด้วย แล้วก็ช่วยกันคัดแยกขยะ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรให้ทำเหมือนกับเรามี relationship กับคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแนวคิดแคมปิ้งที่ดี
กิจกรรมแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องท่องเที่ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วย ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบอะค่ะ อย่างเมื่อคืนที่ฟังอาจารย์อาร์มบอกว่า Zero waste camping มันไม่ได้หมายถึงการที่เที่ยวแคมป์แล้วทำให้ขยะเป็นศูนย์ทำยังไงให้มันอาจจะต้องลดลงจากที่เราใช้เยอะมันอาจจะน้อยลงมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะไม่มีขยะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทท.เองก็เลยมองว่ากิจกรรมมีแนวคิดในเรื่องของ การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในด้านการท่องเที่ยวแล้วก็น่าที่จะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในการจัดกิจกรรมอะค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ก็สามารถไปติดต่อได้นะคะ ที่เพจปาตาแคมป์ปุโรงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้งเพจนะคะ ก็สามารถโทรไปได้นะคะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะ บอกเลยว่าเลิศโอ้ย
มาแคมปิ้งแล้วก็ล่องแก่งได้
มา
อะไรเนี่ย
มาแคมปิ้งแล้วก็ล่องแก่งได้นะคะ แล้วก็สนุกสนานกันไปชาวบ้านน่ารักนะคะ เยาวชนน่ารักมากๆมาช่วยเหลือชุมชนกันเนาะโอเค แล้วก็ที่สำคัญก็กรุณาทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะคะ ที่นี่เขาแบบเป็นห่วงเรื่องธรรมชาติกันมากนะคะ เพราะแม่น้ำนี้ใช้กันหลายคนนะคะ หลายสายใน เนาะหลาย ๆ คนเนาะก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผ่านทางช่อง YouTube เป็นคนไหนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทุกคนน่าจะแบบทำไมกิ๊บมันอยู่แบบเหมือนป้าเลยว่าอายุแค่20ต้นๆอะไรอย่างนี้ แล้วทำไมแบบหน้าแก่อะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้แปรงฟันเลยทุกคน
แล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้ว
ไปสัมภาษณ์ไปเลยเออเอออยู่อีก คนอื่นนี่คือต้องแบบไม่ได้ต้องแต่งหน้าใช่ปะแต่กิ๊บไม่
real อ่ะเราเป็นคอนเทนต์ real